เนี่ยจะมีคนมาหาเราเยอะขนาดนี้ เต็มสยามภาวลัยไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ก็ ครับก็ก็ดีใจครับดีใจ ขอบคุณมากครับที่แบบคอยติดตามพวกเรานะครับ แล้วก็
หนูหนูเพิ่งเริ่มงาน
เฮ้ยคุณจะไม่ร้องไห้เนี่ย
เริ่มเองเริ่มเองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วตะกี้ตะกี้ตอน
โอเค
ตะกี้
โอเค
เพิ่งเริ่มเองเพิ่งเริ่มเอง
ตะกี้ตอน
โอเค
ตะกี้ตอนสัมภาษณ์นักข่าว นักข่าวถามว่า บุ๊กจะร้องไหมวันนี้ บุ๊กบอกไม่ร้อง
ไม่ร้อง ไม่ร้อง
ตอนนี้ไม่ใช่ไม่ร้องไม่เหลือ
คนเยอะมากคนเยอะมากก็ขอบคุณมากครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าแบบ เออแบบว่าเวลามองไปตรงนี้แล้วแบบ มันจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ ไฟมันยิงหน้า
นะครับแต่
แต่คนเยอะมากเลยขอบคุณมากครับ
ครับผมนะอ้าวนั่งคุยกันดีกว่าครับเชิญครับพี่ฟอสพี่บุ๊คครับนะฮะอ่ะเปิดงานวันนี้ด้วยเพลงนะครับมีเธอนี่แหละดีนะซึ่งใครที่ติดตามชองกระเชคุ